คุณแม่คะ ไปทำผมมา ผมเสียมากเลยนะคะคุณแม่ แม่ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะลูก นางลิลลี่ไปไหนแล้วเนี่ยฉันหิวก็ไม่มา ลิลลี่ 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 ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ลิลลี่มาแล้วค่ะ มีอะไรให้ลิลลี่รับใช้ไหมคะ นี่ ฉันบอกให้เธอไปซื้อของมา แล้วเนี่ยพื้นสกปรกมากเลย เธอไปทำความสะอาดนะ แล้วเธอ ก็ไปซื้ออาหารให้ฉันด้วย ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ ไอ้อะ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 ตายละแม่ค่ะ หนูว่าหนูจะไม่ไปทำผมร้านนั้นละ ดูผมหนูสิคะ แตกปลายก็แตกปลายก็แตกปลายอ่ะ ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยคุณแม่ค่ะ ว่าไหมคะ แม่ก็ว่างั้นแหละจ้ะลูก ผมแตกปลาย ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก อืม น่าจะบอกนะ ว่า โอ๊ย เราอะ ต้องให้ไอ้ ยายลิลลี่อะทำงานทุกวัน ไม่นั้นเราจะไม่ได้ดีนะลูก ถ้าเราอยากได้ดี เราก็ต้องให้ยังลิลลี่ไปทำงานได้ค่ะคุณแม่ ชืบ แม่คะ นี่ไงคะโต๊ะกินข้าวแล้วอาหารแล้วค่ะคุณแม่ เมื่อไหร่นั้นลิลลี่มันจะมาสักทีคะ นี่ค่ะอาหาร อาหารมื้อนี้ ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่ อาหารที่ลิลลี่เตรียมมา พร้อมปะคะ พร้อมไหมคะ ก็ดีอยู่นะ แต่เธออะควรจะเอาอาหารที่มันดีมามากกว่านี้ไปละ ค่ะ เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ เฮ้ยลูกเข้านอนกันเถอะ คุณแม่คะหนูก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ อะไรเนี่ย ชอบ ไปดีกว่าณห้องนอน คุณแม่ยังไม่ตื่นหรอคะ นี่อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ได้ไหมณห้องนอนของเขา เดี๋ยวเรียกฉันว่าแม่ ได้ค่ะ หน้าตาของเธอ เหมือนความหวาน คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูไปซื้ออาหารให้นะคะ ไม่เป็นไร ณตลาด เด็กคนนั้นดูเหมือนน่าสงสารจัง เข้าไปทักให้เขาไปอยู่ดีกว่า หนูจ๊ะ มานี่หน่อยจ๊ะอะไรเหรอคะ ฉันอยากจะให้หนูไปอยู่กับฉัน ได้สิคะ แต่ว่าหนูมีแม่เลี้ยง แต่ว่าแม่หนูตายไปแล้วนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวฉันเอามาเป็นลูกบุญธรรมเองจ้ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปลาแม่หนูกันก่อนนะ ชึบ ณ ที่บ้านของเธอ ก็ก็คุณแม่คะ อะไรของหล่อนอีกยะ หนูมาพาคุณแม่มาค่ะ คุณแม่หล่อนตายไปแล้วอยะ นี่คือแม่คนบุญธรรมของหนูค่ะ นี่ถ้าจะไปอยู่ที่ไหนก็เชิญเลย เนี่ย แต่ตอนนี้ฉันจะขายบ้านหลังนี้ อย่านะคะ ฉันจะขายเธอไปได้ละ นอนก่อน คุณแม่คะ ไปกันเถอะค่ะ ณ ที่บ้านของเธอมีแต่ความสวยงาม ณ ที่บ้านของเธอ บ้านใหม่ของเธอ มีความสวยงาม แม่คะ แม่จะให้หนูอยู่บ้านนี้จริงๆเหรอคะ จริงจ้ะลูก อยู่คนเดียวด้วยนะ ชุดเด็กก็อยู่ในตู้นะจ๊ะทางด้าน ทางด้านนู้นจ้ะ ค่ะ คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูขอนอนก่อนนะคะ ได้จ้ะ นุ่มจัง ชิบอายนอนก่อน ไอ้จะชิบชิบ ชิบนอน ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า รองเท้าฉันอยู่ในนี้เองเหรอ อ้ายใส่กันดีกว่า โต๊ะก็มีได้วยเหรอเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า วันนี้ เราไปหาคุณแม่ดีกว่า เอาชุดดีกว่า เอาชุดนี้ดีกว่า ณการแต่งตัวจะเสร็จ ณการแต่งตัวเสร็จ เก็บทิ้งดีกว่าเช็ด ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย